ข่าวแรกวันนี้นะคะ เราจะพาไปดูโครงการที่น่าสนใจทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของป่าไม้พืชพันธุ์สัตว์ต่างๆนะคะ
อืม โอ้โห เข้ากับชุดสีเขียวของเราจริงๆ eco friendly เลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องแล้ว ถูกต้องค่ะ โครงการนี้นะคะมีชื่อว่าโครงงานนำทรัพยากรธรรมชาติในชุมชนมาผสานผสมผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่นได้อย่างลงตัวเลยน่าสนใจแค่ไหนติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
อืม ค่ะ ไปเลยค่ะ
นับเป็นปีที่เจ็ดแล้วค่ะที่เบโดหรือสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพองค์การมหาชนได้จัดกิจกรรมการประกวดค้นหาโรงเรียนต้นแบบชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยปีนี้จัดขึ้นภายใต้หัวข้อการใช้ประโยชน์จากฐานทรัพยากรชีวภาพหรือภูมิปัญญาท้องถิ่นสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาซึ่งมีน้องๆจากทั่วประเทศส่งผลงานเข้าประกวดกว่า
ไม่มีชื่อ
สามร้อยสี่สิบหก ทีมเลยล่ะค่ะ โดยรางวัลชนะเลิศพร้อมถ้วยพระราชทานตกเป็นของน้องๆจากโรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคมจังหวัดขอนแก่นค่ะเจ้าของโครงงานนักเก็ตปลาส้มยัดไส้ไข่ปลาสมุนไพรแฟนซีซึ่งน้องๆมีแนวคิดในการนำทรัพยากรที่มีมากในท้องถิ่นอย่างปลาส้มมาแปรรูปผลิตภัณฑ์ให้เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคมากขึ้นค่ะ
พวกเราก็จะมีนักเก็ตในสามรูปแบบค่ะ ก็จะมีนักเก็ตปลาส้มสมุนไพร นักเก็ตไข่ปลาสมุนไพร แล้วก็นักเก็ตปลาส้มยัดไส้ไข่ปลาสมุนไพรค่ะ ปลาส้ม ในอำเภออุบลรัตน์นี่ค่ะ มันจะ เรามีจำนวนมากเลยค่ะ ประชากรส่วนใหญ่ก็จะทำอาชีพประมงแล้วก็จะมาขาย แต่ว่ามันก็จะเยอะเกินความต้องการของตลาดค่ะ ก็จะอาจจะทำให้ปลาเน่าเสียได้ ดังนั้นจึงเกิดภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านที่สืบทอดมาก็คือทำเป็นปลาส้ม พวกเราเลยคิดที่อยากจะต่อยอดให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่แปลกใหม่และเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภควัยรุ่นมากขึ้นค่ะ ได้เรียนรู้ทักษะการแปรรูปอาหารในท้องถิ่นแล้วก็ความสามัคคีค่ะ แล้วก็ เรายังสามารถ ส่งเสริมเพิ่มเติมภูมิปัญญาของเราให้ให้เป็นที่ยอมรับมากขึ้นค่ะ
ส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่โครงงานม่านจากกกของน้องๆจากโรงเรียนบ้านดุงวิทยาจังหวัดอุดรธานีค่ะที่นำเส้นกกแห้งมาทอร่วมกับด้ายจนได้เป็นผืนม่านที่ใช้ได้และมีความทนทานค่ะ และรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่โครงงานงานสร้างสรรค์จากเปลือกหอยเชอรี่ของน้องๆจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามฝ่ายมัธยมค่ะ
ค่ะพวกเราจะทำโครงงานเกี่ยวกับการ ใช้เสื่อกกนะคะที่มีอยู่ทั่วไปตามอำเภอของพวกเราค่ะยกระดับจากเส้นกกธรรมดาทำกลายเป็นผ้าม่านค่ะเพราะเสื่อกกธรรมดาที่มีตามบ้านเรานะคะมีราคาค่อนข้างต่ำค่ะพวกเราจึงยกระดับขึ้นมาทำเป็นม่านกกค่ะซึ่งจะมีราคาที่สูงขึ้นไปอีกช่วยให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นและให้คนที่อยู่ คนต่างประเทศคนด้านนอกนะคะได้รู้จักกับเส้นกกให้มากขึ้นด้วยค่ะ
คือเราก็มองจากที่ชุมชนแล้วนะคะ ว่าชุมชนเรามีอะไรบ้าง พอที่จะมาต่อยอดได้ อย่างเช่นต้นจากสิ่งเล็ก ๆ มาต่อยอด อาจจะหาครูที่ปรึกษาดีๆ หาเพื่อนกลุ่มหนึ่งมาต่อยอดกัน เพราะว่าทรัพยากรเราก็ เหลือน้อย ควรที่จะรักษากันไว้เยอะๆค่ะ
และอีกหนึ่งโครงงานที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือดินน้ำมันจากเมล็ดทุเรียนของน้องๆโรงเรียนดารุสาราม ซึ่งนำของเหลือจากในชุมชนมาสร้างมูลค่าให้เกิดประโยชน์ ซึ่งก็ได้รับรางวัลชมเชยจากการประกวดครั้งนี้ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็น ดินน้ำมันนะคะจากเมล็ดทุเรียนค่ะกับดินน้ำมันจากท้องตลาดค่ะโดยทางทีมของพวกเรานะคะได้คิดค้นดินน้ำมันนี้เพราะว่าในการเรียนการสอนของเราต้องทำจะจะใช้ดินน้ำมันทำเป็นสื่อค่ะพวกเราก็คิดก็เลยคิดว่าน่าจะมี วัสดุธรรมชาติที่สามารถนำมาใช้แทนสารเคมีที่ทำจากท้องตลาดได้ค่ะลองศึกษากับเมล็ดทุเรียนดูค่ะว่าในเมล็ดทุเรียนน่าจะมีส่วนของแป้งค่ะพอลองศึกษาดูนะคะก็ปรากฏว่า แป้งจากเมล็ดทุเรียนนั้นสามารถนำมาทำเป็นดินน้ำมันได้ค่ะ
สำหรับการประกวดค้นหาโรงเรียนต้นแบบนี้ เป็นการกระตุ้นให้เยาวชน ได้นำความรู้ที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรธรรมชาติ และภูมิปัญญาท้องถิ่น มาพัฒนาต่อยอดให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืน และเกิดความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาท้องถิ่นของตนเองค่ะ พี่ทอมธนกิจสุขวงดีถ่ายภาพ พี่โมนาโกตาเม รายการห้องข่าวเยาวชน TNN ยี่สิบสี่ รายงาน